ฮึบ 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 โอ้
โอ้ย มันก็แห้งอยู่ได้แต่ยอกแบกเลย
โอ้
จอดเต้นเลย
อืม เช้าฝนตกนี่สิบ่ได้เวียกได้พี่น้องเลยเนาะ อ่า คืนพ่อให้ซอยเพิ่น
เอาย่อเอาไปข้างหน้า
เอา อืม
นะ โอ้ my god
ฮึบ ฮึบ เอ้า โอ้ถีแม่งแท้นี่รถละรถละสิหักแล้ว
ปวดลงหันไปใช่ไหม
โอ้ ฝนก็มาของก็มาบาทนี่
เจ็บที่นี่ได้เนี่ย
เพิ่งได้เอาเท่าละน้อยก็ได้บ่เพิ่ง รุดใส่มือจะตีนเจ็บได้
ค่อย
เปียกหมอนยอดเลยบาทนี่มัน อืม
นักหนาแล้วบาดนี้
อืม จนหัวซักนะมันนักหนา กิ้งลักมาปั้นบาทนี่เฮ็ด ฮึบ ขอเด้อ เฮ็ด ยังก้อนหนึ่งยังก้อนหนึ่งน้อง โอ้เปียกไปน้องชายครับกับพี่น้องเลย ขอบใจขอบใจน้องซ้อนนี่ละส่วนตัวนี้นี่ สีแอมบ่พี่น้องเนาะหรือว่าสิปล่อยโลงแบบนี้เนาะของเพิ่งนี่ เดี๋ยวเราเบิ่งทางแผ่นไม้ชลาก่อนเนาะ เอา เปิดภาพมากำลังขนกขนัวอยู่พี่น้องน้องซ้อน มาซอย อ่าวาบุญ ขึ้นบล็อกขึ้นปูนพี่น้องเอ้ยไปส่งเฮือนน้องท่าน้องไม้
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดีเอาซอยกันน้องซ้อน โอ้รถจนเดืองเนาะ
อืม
เฮ้บ
โอ้ลอยได้โลเลย
อืมร้อยห้าสิบโล
อืม
ตัวนี้ตั้งนี่ได้ปะ
ได้
อืมเอาเอาตัวนี้ออก อืมเฮ้บ โอ้ไปฝนสิมาละบาทนี่ โอเค ปิดเลย ไปน้องซ้อนเดินทาง ไปส่งเพื่อนน้องท่าน้องไม้พี่น้องฝนก็สิมาแล้วพร้อมผ้าผมพ้นมันยันปูนเปียกไปพี่น้องไป ใช่น้องซ้อนไปห้องพนมาไป พอหน่ะไป มาเอาปูนลงก่อนไว้มันเปียกไว้ ปูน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  ปูนมาแล้วปูนมาแล้วมาลงรถให้แน่ เปียกเปียก เอาล้อมันอยู่ออเดอร์มีบ่ล้อน่ะ ปูนปูนปูน ที่ถ่ายฝนเศร้าหรือบ่เศร้าดอกพี่น้องเลย อืม เอา กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบัดสุขุสุคนพี่น้องเลยเนาะ พบพอพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลย ตอนช่วงแรงๆพี่น้องเลยเนาะมาให้พอน้องท่าน้องไม้ เอา อ่าปูนลงก่อน ครับ อ่าเอาพอพอน้องน้ำซอยป่ะ
มาแล้ว
โอ้ขอบใจพอน้องน้ำเป็นไรเด้อ โอ้ ยานเปียกพี่น้องไอ้ก็มันนี่เปียกแล้วมันน่ะ เฮ้ย เฮ้ยบ่
สลัง สลังเสนา
ฮึบ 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 โอ้
โอ้ย มันก็แห้งอยู่ได้ เจ้าเจ้าลัดเลยเรียบ
เอาแบกเลยนี่เนาะโอ
แบกเลยแบกเล้ยอู้
แบกแลนเลยระวังล้มได้ ค่อยๆค่อยๆ โอ้ โอ้
เจ้าเต้นเลย
อืม
เจ้าเต้นเลย ใส่เลยนะ
ฮะ
ใส่ทางนี้ทางนี้
ใส่ทางหน้าบ่
ดู บ่บ่บ่
อืม ของของซ้อนเปื้อนบ่ได้ของซ้อนก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ ถ่ายเช้าฝนตกนี่สิบ่ได้เวียกได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
เจ้าจะปลา
คืนพ่อให้ซอยเพิ่น
เอาย่อเอาไปข้างหน้า
เอา อืม
โอ้ my god
ฮึบ ฮึบ เอ้า
โอ้
โอ้ถีแม่งแท้นี่รถละรถละสิหักแล้ว
มันหักคอได้จึงน้อยได้
หักคอ
เอาไว้
เออ
โทษขอไฟหลายพี่น้องเอ้ย
อืม
ไปบ่ฮอด
ไปบ่ฮอดพี่น้องเอ้ยย่านขาบ่แห้ง
ไปไป
คอยเด้อคอยเด้อ โอ้
ไปไปไป
โอ้โอ้ โอ้ย ไปเลยไปเลย
ไปไปไป
อืม มามา เดี๋ยวก้อนสองก้อนซอยกันพี่น้องเอ้ย ผลก็มาของก็มาบาทนี่
เฮ็ดที่นี่ได้เนี่ย
เพิ่งได้เอาเท่าน้อยก็ได้บ่เพิ่ง รุดใส่มือสตินเจ็บได้ฮะ อ่า
แนวละหน่อยก็ได้
อืม บล็อกพี่น้องเอ้ยเนาะ สามสิบก้อนมาก่อฐานบันได อึ๊บ รุ่นนี้ต้องขอมือแข็งนะพี่น้องเอ้ย อืม อืม อึ๊บ อึ๊บอ่า ตกหยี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 ทางเปื้อนพี่น้องเลย อ่า ที่ถ่ายฝนเศร้าบ่เศร้าดอกมันนี่พี่น้องเลย แต่ขอภาวนามืออื่นนี่บ่ตกเด้อพี่น้องเลยเนาะ สิได้เข้าฟืนเข้าไฟกับน้องสอนเพิ่น หาอีกแล้วบาทนี่แห้งอีกแล้ว รถจักรเอาไว้รถจักร อืมครับ ไป เดี๋ยว ปีนผู้ปีนผาคักรถไปเนาะโอ้โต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 
เอาใส่ในไหนนี่
อืม อย่างนั้นบ่ ข้างหน้าบ่
ลงตรง ค่อยๆ
เปียกงอดยอดเลยบาดนี่พี่น้องเลย
อ่า
เขาบ่ฮอดยามันฆ่าพี่น้องเลยเนาะฆ่าแน่นอนลงไปมองหนึ่งจะลุกนะ
เออหน่อยเอาใส่
อืม
ผม เอ่อครับเครื่องเครื่องไว้บัดนี้
อืม พอแล้วสนพอแล้วพอ
เอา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 ตัวนั้นไปก่อน
เนี่ยมัน อืม
นักหนานะบัดนี้
อืม
ไป
จนหัวซักนะ
รถข้างเรานี่เนาะ
เช็ดมันเบาหลังบาด
เอ๊ะบาดนี่แม่น้องสอนคือไปนั่งหลัง
ไอ้บ่ โอ้เบาหลังเบาหลังมันนักหนา กิ้งหลังอุปันบาดนี่เช็ด
ไปครับบาดนี้
ครับ ขอเด้อ เช็ด อู้ อืม ไปน้องสอน โอ้ เก็บเปื้อนเบิดพี่น้องเลย โทษขออภัย โดยโดยโดย อืม โอ้ เฮ็ดบาทในหมื่นก็หมื่นเกือบขาดคักบาทนี่พี่น้องเลย อืม ยังก้อนหนึ่งยังก้อนหนึ่งน้อง โอ้เปียกไปน้องชายครับกับพี่น้องเลย ขอบใจขอบใจน้องซ้อนในไลน์ อ่า โอ้ซากะจดจ้าจดจ้าจุดเทิงผู้พี่น้องเลย อ๋อโธ่ อ่า เอา สบายดีบ่บุญ
สบายดี
สบายดีสบายดี
บ่สบายมาได้ไหม
บ่สบายปานใดเป็นหวัดเนาะ
เป็นมัดเป็นไดฝนตกนี่นี่แหละ
โอ้ อ่า
เนาะ
ยังแต่ทรายพี่น้องอะเนาะทรายนี่จะให้ทาง พ่อเพิ่นไปบรรทุกอยู่เฮือน พ่อตู้เจ็ดปีเนาะ ให้ทางอาจารย์ลาเพิ่นไปเนาะ
เราบอกแล้วเราเคยบอก
บอกแล้วบ่
เนาะเราบอกนั่นเด้
บอกแล้วมีแต่มื้ออื่นไปบ้านเราเด้อ
เดี๋ยว
พอให้สร้าง
คนก็
สร้างเพิ่นมานี่
สองศอกสามศอกนี่
อืม
เป็นทราย
มาก่อใส่นี่แหละ บ่ได้เฮ็ดบันไดไปนำ
เป็นสมเฮากะฝนตกขึ้นมากะหมดแล้วแหละบ่อนนั้นกะบ่อน
อืม
น้ำท่วมมันก็เทิงได้เฮือนประตูอันเดตลาดนี่
อ่า
มาได้ไหนกำลังมาได้น้ำพุ่นนะ
น้ำมาแล้วบ่
อันเด้
อ่า
โอ
ก็ทั้งทั้งนี้ทั้งนี้น้ำมาทั้งอันว่าลาวใต้ลูกปืนมา
้
โอ้
<laughs>
เออเจ้าเห็นหรือเปล่า
บ่
อ๋อ
อืม
เนาะ
อันตรายเด้อเนาะ
อันตรายเลย
อ่า
ลูกปืนนี่ จำจักอันกกเสาเฮือนนี่ก็บ่กลัว
โอ้
ซ้ำกระโตเฮาไปแล้ว
เออเอาลูกใหญ่เนาะยิงมาก็ได้
อ่า บึ้มบัดเดียวเนาะ
โอ้
เออ ป้าข่อยมีแล้วข่อยยิงคืน
อืม <laughs> บ่มีติ
เออ
ใช้แต่ลูกๆบ่ใช้เบิดล่ะ
เอา
อยู่เฮือนนั่นแหละ
เออ
ตกเปียกเลย
มันฝนตกบ่มีบ่อนอยู่เนาะ
โดย
อยู่ที่ไหน
เปียกก็ล่ะพี่น้องเอ้ย
เออเบิ่งใส่ขึ้นต้นกัน
อ่า
เบิ่งกันพี่น้องนะ
อืม
ขยะขยะ
เขาทำไปชักแล้วบ่
เปียก ฮะ
ลูกลูกระเบิด เราเป็นทำชักแล้ว
จำปาสัก อืม โอ้ขอบใจน้องสอนหลายๆเด้อน้องเด้อ
โดย
มาซอยแล้วกับพี่น้องเลยเนาะ พาเพิ่นไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาแวะซื้ออุปกรณ์เลย
โดย
ที่นี่แต่มาหอบผลอย่างแห้งเนาะตอนเมื่อกี้คือมีเนาะ
โดย
ก็เลยบรรทุกมาพี่น้องเลย บ่นี้ถ้าว่าฝนตกแบบนี้สิบ่มาดอก ตอนเราขึ้นรถเพราะว่าบ่มีฝน
โดย
แต่มาฮอดพี่บัดฝนแห้งบาดเนี่ยก็
จากจาก
จากๆเลย อุตส่าห์แต่งสุดหล่อมาแบบปูนสำน้องเนาะ อ่า เอฟ ซี ว่าคอมเมนต์ว่าโอ้น้องซ้อนใส่เสื้อมียี่ห้อได้เนาะ อ่า
ยี่ห้อ
เสื้อมียี่ห้อ
เจอยี่ห้อ
อ่าเสื้อมียี่ห้อราคาแพง
ว้าว
อ่า
ถ้าได้เสียง
พอซื้อนะ สองแสนก็ซื้อ <laughs> แต่ว่าเรื่องของยี่ห้อแท้มันแพงกว่านี้เด้ ประมาณพันบาทสองพันบาท อ่า
ใส่ของปลอม
อ่า อ๋อโธ่
นี่บ่เหลือเฮ็ดประตูหมดแล้วนี่
อ่า
หน้าละน้อยก็ท่วมมันเลย
น้าน้อยท่วมอีกแล้ว
โดย
โอ้ยกระบาบแล้วเนาะ
แม่น
เรากำลังดำแล้วใหม่ๆพี่น้องเลย ท่วมเพิ่นอีกแล้ว
เมียอะไรละน้อยเจาะน้ำดาว
ดาวชนัว
อืม
เออดาวเริ่มเลย
ต้น ต้นเราดำนั่นท่วมอีกแล้ว
น่ะดาวเนี่ยดาวพุธ
กูเด้อดาวนี่ยื
เออดาวในชื่อโอ้ใจเด็บไหนว่าแล้ว
อืม ใจเอ้ย
น้ำลายเนาะ
นี่ก็ว่าบัดฝนตกประมาณสองมือสามมือนี่นี่ฮอดเฮือนเลย
อ่า
บางบางเบื่ออ่ะท่วมจอบดอกเลยก็
อืม
ไปเนี่ยจอบนะ
เออนาพูดลงเลยนะพูด
อืม ไอ้เนี่ยเลยครับ
อืม อืม
หมดเลยน้ำท่วมทาง
อืม
คือ
นั่นแหละ
พี่กายพี่ซื่นนี่
อืม
โอ้น้ำรวมทางเลยบน
อ่า
นาละน้อยบันพอใส่โก้งเด้
อ่า
รวมเลยบนนั้น
อืม นี่แหละซื้อบล็อกมาไว้พี่น้องเพื่อฝนมาตกอ่าถ้าว่าเพื่อให้ได้สร้างให้สร้างเฮ็ดไปนำ
โดย
อ่าถ้าว่าตกนี่ตลอดก็สิเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่คือมือก็หยุดแล้ว
เผื่อมันหยุด อ่า
สร้างนี่บ่มาแล้วมือ
อ่า
บ่มาแล้วก็ฝนตกลาด
อ่า
เพิ่นเฮ็ดกับ
ไปบ่เต็มที่เนาะ
แม่น
เบิ่งขึ้นไปเบิ่งคุ้มสร้างก่อนพี่น้องเลย เป็นเพิ่นเอ็มฮอตไซส์ล่ะ อึบ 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 อึบเอ่ออึบเอ่อ สร้างปืด สบายดี โอ้
ตากฝนมาเลยเนาะ
ฮะ
ตากฝนมาเลยเนาะ
ตากฝนมาเลย
สู้ขนาดเนาะ
คะแนนแต่มีเสือสร้างแหล่เพิ่นเสือเสือกัก อ่าเสือกักสร้างแหล่เพิ่นเนาะ โอ้ยังเฮ็ดได้อยู่เนาะคิดว่าเฮ็ดบ่ได้ซะดอก
ได้
โอ้ โหหอยระวังนะ <laughs> โอ้กำลัง ตี ขา ด้านข้างมานี่พี่น้องเอ้ย อืม คะแนนแต่เฮามีหลังคาเนี่ยพี่น้องเนาะ
ปืด
สั่งเบิร์ดสั่งเบิร์ด
เบิร์ดบ่
อ่า สั่งเบิร์ด
เอิ้นแล้วปืดปืด
อ่าปืดก็ได้เบิร์ดก็ได้
ปืดแน่ทาง
อ่า
ห้องมันยาวเนาะ
ฮะ
ห้องมันยาวดิ
แม่ห้องยาวครับพี่น้องเอ้ย
ห้อง ห้องนอนรวมครอบครัวใหญ่
แม่นห้องนอนรวมครอบครัวใหญ่เพิ่น ยาวเหยียดเลย อ่า โอ้พอดีทดลองหลังคาเลยเนาะ <laughs> ร่วมสร้างอยู่นี่หัวไก่สร้างแก้ให้เลยพี่น้องเลย แต่ว่าหาประกันได้ถ้าว่าหัวหัวแล้วปันนี่ฝนตกแห้งปันนี่นะ บ่เห็นหัวเลยพี่น้องเลย เออคักละคักละ อืม มีแต่วันพระบอลนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเฮายังบ่ได้มุ่งบอลนี่เลย เฮาบ่ได้แอมบอลนี่
เฮ้ยหรือว่า เฮ้ยหรือไม่เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาผ่านเลย
อืมคือทางบาบุญกับ ผู้น้องปลาเนาะก็ได้เอา อ่า บานประตูคงเยี่ยมเนาะ
เออด้วย
อ่าบานประตูคงเยี่ยมมาแล้ว
เอาละ เอา
จากบ้านครบแล้วเนาะตัวคงเยี่ยมเนาะ
สิบสิบเนาะ
สิบ
สิบใบ
สอง
ใบใบละสองแสนห้า
หกแปดสิบ ไปสองแสนห้าเนาะโอ้แบบนี้ละงาม คือเฮือนของน้ำแล้วเนาะ
เรียงกัน
อ่าครับครับครับ ตัวใหญ่ได้หาแสนห้าบ่
เออ
มันกันเบิดเนาะ
ทั้งเบิดน่ะมันสาม สามล้านห้าแสน
อืม
แปดสิบพัน
แต่เราเล่าแล้วพอคนชื่อหาแสนห้า อืม เอาพี่น้องเอ้ยคอยทยอยมาเทื่อละหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะมาเทื่อละขั้นตอน เพราะว่าจะมาบัดเดียวก็คือเรื่องพูดแหละ ผลเนาะ อืม เริ่มแทกเริ่มยังกันไปนะครับ โอ้อยู่นอกเย็นดีเนาะ สบายดีบ่อยู่นอกสบายดีบ่
สบายดี
<laughs> บ่บ่ฮ้อนเด้อฮ้อนหรือหนาว อุ่นเนาะอุ่นเนาะ <laughs> กำลังยิงทางด้านนี่พี่น้องเลย อ่า เอาคอย เฮ็ดคอยสร้างกันไปพี่น้องเลยเนาะเฮ็ดจังได๋ซะ อันนี้เป็นมีหลังคานี่แหละเนาะ ส่วนตัวนี้นี่ สิแอมบ่พี่น้องเลยเนาะหรือว่าสิปล่อยโล่งแบบนี้เนาะของเทิงนี่ อ่าเดี๋ยวเราเบิ่งทางแผ่นไม้ชะลาก่อนเนาะสิพอหรือว่าบ่พอพี่น้องเลยเนาะ อ่า ถ้าบ่พอก็เบิ่งงบประมาณอีกเนาะ ถ้าบ่พองบประมาณเราก็ซื้อมาใส่ หรือว่าสิปล่อยโล่งแบบนี้เลยบ่พี่น้องเลยเนาะ อ่า
ทางเนาะ เก้า เออเม็ดเม็ดเก้าสิบ
อืม
เก้าสิบเม็ดหกเม็ดเก้าสิบเก้าเม็ดเม็ดเก้า เก้าสิบมีสองเมตร เปิดปิดอยู่ข้างนอกเนาะข้างในเนาะ ข้างในข้างใน
มันนี่ผมมีหัวมันมีแต่ห้อนอยู่บ่
โดย
<laughs>
ฮ้อนมือหัว
มีหัว หาหัวนี่หัวแล้วพี่น้อง
หัวแล้วหัวหัว
เย็นดีแล้ววะ
มือตั้งเช้ากันมือ
อยากให้มันหนาวอยู่แล้ววะ
คนกับมือแปดที่
ดีแล้วอากาศแบบนี้
อ่าพอดีเนาะพอดีเหมาะ พอดีอุ่นเนาะ
นี่ทั้งน้อง ลูกชายกับ น้อยนี่ก็สามคนอยู่เนี่ยสามคน
แต่ละมุมไปพี่น้อง
นอนที่เพิ่นเลยบ่
อืม อ่ะเบิ่งมุมทางด้านนอกตอนนี้พี่น้องเนาะ อ่าออกมา จากบ่อง บันไดขึ้นมา ขึ้นมานี่โล่งเลยตอนรับแขก แขกคนมาเล่นมาแอนเนาะนั่งกินข้าวกินน้ำอยู่นี่ ติดลูกติ่งใส่อยู่นี่พี่น้องอ้อมเลย เนาะแล้วก็เข้าไปใน ห้องนอน นอนเป็นแขกเป็นคนนอนอยู่ในก็ได้เบิดเรียงเป็นแถวเลยเนาะ
โดย
อ่า อาจจะเป็นห้องพ่อห้องแม่พี่น้องเลยเนาะ อ่าเป็นห้องพ่อห้องแม่ใส่นอนอยู่นี่พี่น้องเนาะ ส่วนงบประมาณมื้อนี้วุ้นซื้อมาก็เป็น ดินบล็อกเนาะแล้วก็ปูนสามสอบเนาะเอาบุญก็เอางบทางแม่ป้าใจดีอยู่ทางประเทศ สวีเดนพี่น้องเลยเนาะ อ่าเพิ่นก็ได้ ให้มาบุญเป็นสะพานบุญให้เพื่ออยาก อ่าสดสวยเนาะทางครอบครัวน้องทายและน้องไม้สองเอ้ยน้องพี่น้องเลยเนาะเพื่ออยากให้เรือนซ่านเพิ่นนี่แหละ สวยงามมีกำบังที่แน่นหนา เนาะ อ่ากันได้กับขอบุญขอบคุณขอบคุณขอบใจเนาะทางแม่ป้าใจดี อยู่ทาง อ่าประเทศสวีเดนเนาะพร้อมด้วยครอบครัวเพิ่นพี่น้องเลยเนาะที่ได้สดสวยมา เนาะมีน้ำจิตใจที่สวยงามเนาะแล้วก็ อ่าเต็มไปด้วยความเมตตาเนาะ ขอให้บุญคำนำชูเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขอเช็ดขอยังไปลายเนาะแห้งแล้วก็ต้องเช็ดไหมมันลายก็เช็ดไหมเนาะ อ่าเช็ดไปเรื่อยมันก็สิสะอาดเองหั่นแหละพี่น้องเอ้ย สะอาดภายสะอาดเฮือนเราเองพี่น้องเนาะมันจะงาม อืม โอ้มุมนี่งามดีเนาะ งามงามงาม คักกะลี ต่างจากเฮือนคนอื่นเลยนี่ งาม เป็นแบบใหม่ มันเน้นให้ห้องเขากว้างอีกเด้ มันกว้าง อ่า เฮ็ดใช้พื้นที่เป็นประโยชน์หน่อยเนาะ จะเป็นทางออกแบบของลุงจันทร์เพิ่นพี่น้องเนาะ ออกแบบมา โอเคสวยงาม อืม มีแต่ว่าถ้า มันแดดมันนายพี่น้องมีฝนมีฟ้ามีฝนจังคอย เฮ็ดบันได เฮ็ดขาบันไดขึ้นลงง่าย สะดวกสบายเนาะ น้องๆเพิ่นพากันมือเฮือนพี่น้องเพราะว่ามันมีบ่อนสนบ่อนเซาเนาะ เมื่อเบิ่งเทิงเฮือนเทิงซานหลังนั้น หลังเก่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม โอ้งามงามงามเนาะ อ่า ตัวนี้ก็เฮ็ดงานให้นี่ก็ยากอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นฟ้ายามฝน อ่าสิแล่นไปทางเฮือนน้อง พาน้องไม้ก็ เฮือนน้องเฮือนเฮือนน้องน้อยก็ เพื่อนพี่น้องฝนตกอีกเนาะโอ้ยลำบากพี่น้องเอ้ย อืมจะเป็นช่วง พุ่นละพี่น้องช่วงมื้ออื่นเนาะสิได้เข้าไปหาเพิ่นละซื้อไม้ดิ้วไปเลย ตอกไม้ดิ้วใส่เฮือนครัวเพิ่น ซื้อบานพับไปให้ ตอนนี้ให้สร้างเพิ่นกบ เพิ่นหยังก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า <laughs> บุกเป็นบุกเนาะ อ่า ครับแถวเฮือนประตูเจ็ดปีเนาะเฮือนน้องละน้อยพี่น้องดำหน้าสองเทื่อแหละ ท่วมหมดสองเทื่อเลย คนดีขนาดพี่น้องเลยโอ้ อ่า เปิดประตูออกมาทางนี้ก็ แม่น ปลาเข่าเนาะ ทางหัวเฮือนพี่น้องปลาเข่าน้อง น้ำเนาะสวนมันชาวบ้านเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ เต็มด้วยเต็มไปด้วยอากาศเอ้ย เต็มไปด้วยธรรมชาติเนาะเขียวขจีพี่น้องเลย อืม อืม
ไปโลด
น้ำก็มันยังไหลลงมาทางฝนเนาะตอนมาพอน้องนะเพิ่นก็ ขุดห้องเนาะ ต้องถมขึ้นมาอีก เนาะถมทางอันนี้ ดินดอนตอนหญ้ามันสูงขึ้นปรับขึ้นปรับระดับขึ้นมา ให้น้ำไหลเข้า น้ำมันยังไหลอยู่พี่น้อง ไปหาเก็บคลองเอา อืม โอ้ น้องไม้มาแล้วพี่น้องเลยเนาะตากฟ้าแข่งฝนมาแล้ว โอ้ มาทางใดเด็กพี่น้องเลย ไปหากระปูบ่ น้องไม้เพิ่นเนาะเปียกเปียกเลย <laughs> อืม เอายังไงเป็นวัดเป็นไอละบาดพี่น้องเลยเนาะ เป็นฟ้าแข่งฝนหลายพวก อืม
นี่รอนะ เห็นป่ะเชื่อมบ่พอที่นี่
เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะก็มาส่งบล็อกและปูนเนาะให้กับเพื่อนน้องท่าน้องไม้ จากงบแม่ป้าเนาะที่ทางประเทศสวีเดนพี่น้องเพิ่นก็ บ่ได้ออกสื่อเสียงเรียงนามเนาะออกแก่ทางแม่ป้าใจดีเพิ่นพี่น้อง อืม โอเคพี่น้องเอ้ยบุญก็จะได้ขออนุญาตก่อนบัดเนาะจบคลิปลาพี่และน้องเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะจากนั้นก็ขอขอบคุณ ขอบคุณขอบใจเนาะทางแม่ป้าใจดีจากประเทศสวีเดนเนาะให้กับป่าบุญสาละวันนี้มาเป็นสะพานบุญให้เพื่อ สร้างเงินสร้างให้กับน้องท่าน้องไม้เด้อขอขอให้ทางแม่ป้าใจดีเนาะพร้อมด้วยครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะสุขกายสบายใจ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะ ขอให้ขอบคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเนาะ อ่า ภาษาสารคลิปนี้ขอลาก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้สบายดีและสวัสดี กันวัดสุขุสุคนพี่น้องกันอยู่ดีไม่แห้งส่งมานำด้วยเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายแล้ว สบายดีพี่น้องเด้อสบายดีสบายดีเนาะ <laughs>